มื้อนี้ทางช่องยายสิทแปดหลอดนะคะกะสีมาเว้าในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหมอลองหมอลำคือเก่าค่ะพี่น้อง แต่ว่า อ่าเป็นการเชิดชูใน หัวหน้าทีมงาน ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องค่ะค่ะ คือทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะคะ เพิ่นก็ได้ อ่าเป็นเจ้าภาพร่วมกับ คุณพ่อคุณแม่ของน้องท่อนค่ะน้องท่อนก็เป็น อีกผู้หนึ่งที่เคยทำงาน ในวงของแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ซึ่งเพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงค่ะ ในงานนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวเพิ่นก็ได้ไป เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญในครั้งนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วก็ พ่อแม่น้องท่อนเพิ่นก็ได้ตั้งกองบุญ ขึ้นมาค่ะตั้งกองบุญขึ้นมาซึ่ง เป็นงานทำบุญหาน้องท่อนค่ะพี่น้อง อ่าทางแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้เข้าไป ซอยเหลือ ในด้านอาหารการกิน ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะไป support พ่อแม่ของน้องท่อนนะคะเข้าไปดูแลไปเอื้อเฟื้อให้ความช่วยเหลือนั่นแหละค่ะอันใดขาดอันใดเขินเพิ่นก็เข้าไป อ่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นทาง ด้านมหรสพ ค่ะเพิ่นก็ได้ไปเอาอ่าวง อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละค่ะแพรวพราวแสงทองเต็มวงค่ะโล่งตั้งเตินเทินเลยค่ะพี่น้องแล้วก็มีอ่าผู้มาซอยงานหมอลำเป็นสิบสิบครูค่ะพี่น้องลำหอดเศร้าแกงโคโลค่ะมือเศร้าค่ะซึ่ง ทางอ่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดแบบ สมสมเกียรติถือได้ว่า แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถึงแล้วนะคะถือว่าเป็นผู้นำองค์กร ที่ควรเอาอย่างอย่างเลยค่ะพี่น้องเพิ่นดูแล น้องท่อนนะคะซึ่งเป็น เคยเป็นทีมงานของเพิ่นเนี่ย บ่ว่าสิเป็นงานศพตั้งแต่งานศพมาแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นก็ ดูแลซอยเหลือจนแล้วจนแล้วงานศพค่ะพี่น้องนี่ก็ อ่าได้ น้องท่อนเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามเดือน เข้าสี่เดือนนี่แหละพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยได้มาจัดงาน ขึ้นอีก จัดงานขึ้นงานนี้เพิ่นก็สิมี พี่ชายของน้องท่อนเพิ่นก็มาบวชมาอุปสมบทนั่นแหละค่ะงานบวชเพิ่นได้จัดงานบวชขึ้น เพื่อสิให้ น้องท่อนเพิ่นได้รับอานิสงส์ผลบุญเต็มที่เนาะค่ะเพิ่นก็ มีการบวช เกิดขึ้นนำนะคะพี่น้อง ค่ะหลักกสิ่งที่ สุดเซอร์ไพรส์ในงานนี้ค่ะพี่น้อง อ่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่น เพิ่นมีใจเพิ่นมีใจใสศรัทธาเพิ่นมีใจที่งดงามค่ะเพิ่นเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนี่เพิ่นใฝ่ในบุญอยู่แล้วมาแต่ใดแต่ไรค่ะแล้วก็งานนี้ค่ะก็มีเทิงดราม่าถือว่าดราม่าซะค่ะผู้ผู้คนบ่หวังดีมองบ่หวังดีก็ว่าค่ะแต่ว่าส่วนมากแล้วก็มีแต่คนสาธุสาธุนำนะคะพี่น้องนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ถือว่า อ่า เพิ่นเอิ้นว่าโปรยทานค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ขึ้นไปเทิงรถนะคะแล้วเพิ่นก็โปรยมีแต่แบ่งร้อยแบ่งยี่สิบค่ะเพิ่นโปรยโปรยโปรย มากมายเลยค่ะพี่น้องเงินบ่แม่นน้อยค่ะพี่น้องค่ะเงินเป็นเกือบเป็นแสนค่ะพี่น้องเพิ่นซึ่งเพิ่นก็ ถือว่าเป็นการโปรยทานเนาะค่ะพี่น้องซึ่งบางบางคอมเมนต์บางคน ก็เว้า เอาคือบ่แจกดีๆคือบ่อั่นเลี้ยงคิวแจก ซึ่งเพิ่นบ่ได้เอิ้นว่าแจกเงินเด้อค่ะนี่เพิ่นเอิ้นว่าการโปรยทานค่ะเป็นการทำบุญค่ะแล้วแต่บุญไผบุญมั่นค่ะพี่น้องค่ะค่ะก็ถ้าเพิ่นทำดีแล้วก็ควรสิ อ่ายกย่องสรรเสริญเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่คนส่วนมากแล้วนะคะหน่อยคน ร้อยหนึ่งสิมีพอคนบ่บุค่ะมีแต่คนหนึ่งค่ะล่ะค่ะที่คิดคิดแบบนี้นะคะส่วนมากเพิ่นก็สิมีแต่อนุโมทนาสาธุนำค่ะพี่น้องถ้ามีคนโปรยทานแต่ถ้าแถวทางบ้านยายสิทธิ์นะคะ เพิ่นห่อใส่กระดาษค่ะมีแต่เหรียญค่ะส่วนมากอะโปรยโปรยเหรียญเก็บได้เหรียญก็ดีใจไปแห้งแล้วค่ะพี่น้องนี่เพิ่น มีตั้งแต่แบ่งมีตั้งแต่ใบเศร้าใบลอยค่ะพี่น้องเพิ่งโปรยทานนะคะก็ สร้างความ ปิติให้แก่พี่น้องหลากหลายคนค่ะพี่น้อง ค่ะอ่างานนี้นะคะทาง ยายสิทธิ์ก็ขอ กล่าวถึง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวจักหน่อยค่ะ ซึ่ง โดยส่วนตัวแล้ว กสิพ่อหูจักกับสองคนนี้อยู่ค่ะเพิ่นก็มีเป็นคน มักมักการทำบุญค่ะบ่แม่นว่าสิเป็นน้ำท่วม อุทกกับอุทกภัย วาตภัยอันใดค่ะที่เกิดขึ้นที่ถือว่าเป็นความอ่าต้องซอยเหลือนะคะเพิ่นก็มีส่วนร่วมแต่ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยบ่ค่อยออกหวือหวาเด้ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ ซอยเพิ่นมักเพิ่นมักทำบุญนะคะทั้งสองคนเนี่ยค่ะเพิ่นมักทำบุญค่ะสรุปแล้วอ่าถือว่า เพิ่นเป็นครูบารมีที่คิด สร้างสรรค์เป็นผู้นำทีมงานที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะเป็นผู้นำองค์กรอีก เป็นผู้นำองค์กรที่ควรเอาเยี่ยงอย่างค่ะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีใจแบบอบอ้อมอารีค่ะ อ่าไหนสิทีมงานลูกน้องเพิ่นนี่ค่ะ เพิ่นอยู่กันเป็นครอบครัวเลยค่ะ พี่น้อง ไปเบิ่งเด้อค่ะ อยู่ยโสนี่ค่ะ บ้านเพิ่นน่ะ ค่ะ บ้านเลี้ยงอันเลี้ยงอยู่นำกันแต่โคบๆอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ถือเลยว่า อ่างานนี้นะคะ เพิ่นกะได้ มีส่วนร่วมในการทำบุญ หาหนองท่อนในครั้งนี้นะคะกะ ขออนุโมทนาสาธุในคุณงามความดีนะคะขอให้ อ่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะคะเจริญรุ่งเรืองค่ะ มีแต่สิ่งดีๆค่ะค่ะเฮ่งๆปังๆค่ะ ค่ะก็ ทางยายสิทธิ์แปดหลอดนะคะก็ขอฝาก ให้ติดตามสนับสนุนค่ะสำหรับแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะนำเด้อค่ะพี่น้องจ้าสุดท้ายทางเพจยายสิทธิ์แปดหลอดค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ